ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະກະກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະກະຕ່າງປະເທດເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາພາໄປ <laughs> ຍາມເບັດມື້ນີ້ນະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນຳໃດ໋. ເປັນຫຍັງເກາະ?
ຂີ້ຫວາ?
<laughs> ໃຜມາຂີ້ແທ້ <laughs> ເວົ້າໄປເລື້ອຍໆ.
ຕ້ອງກິນບໍ່?
ບໍ່ ຊື່ໆຢູ່.
ອໍ ນີ້ນີ້. ເວົ້າແທ້
ເວົ້າແທ້ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໄປທີ່ເອົາເບິ່ງ ມັນມີຊ່ວງຄືກູບໍ່?
ຂຸດຂີ້ກະເດືອນ ຂຸດຂີ້ກະເດືອນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້
<laughs> ຊິເປັນກິນນີ້ມັນຫຼອນບໍ່ໄດ້ໄປໃສ່ໃໝ່.
ປິດໄດ້ໄໝ ປິດໄດ້ໄໝ ເຫັນກູ ເຊົ້າເຫັນນະ ເຊົ້າຕິດຕາມ.
ເອົາ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ລ້ຽວຊ້າຍລ້ຽວຂວາ ກູເປັນຄົນໄປໃສ່ ບໍ່ຈັກເລີຍເນາະ. ບໍ່ນາ ໄປນຳກັນນະ ໄປ.
ເອີ ເຮົາໄປເຮັດຖ່າຍຄອນເທັນໄປ.
ເອົາ ກະເທັນແລ້ວນີ້ ນີ້ກະປຸກຂີ້ກະເດືອນນະນີ້ນະ. ໃຊ້ຂີ້ກະເດືອນນະ.
ຍັງຈະຂຸດຢູ່ຍັງວະ?
ອໍ ຍັງຊິຂຸດຂີ້ກະເດືອນຢູ່.
ເອີ ຊວນເພິ່ນ
ຊວນໝໍປັ່ນເອົາໄປເລີຍ. ເຂົ້າອອກແລ້ວ ນີ້ເຂົ້າອອກແລ້ວ. ປາດໂທ້ ເຂົ້າງາມອີ່ຫຼີນີ້. ຖ່າຍກໍໃຫ້ໄປຜູ້ດຽວ ບໍ່ຈັກທາງໄປແລ້ວ. ມາພີ່ນ້ອງ ຊິພາໄປຢາມເບັດບັດນີ້. ຜູ້ໃສ່ກໍບໍ່ພາໄປ. ຖ່າຍ ຜູ້ໃສ່ເບັດເພິ່ນບໍ່ພາໄປເນາະ. ປຽກເຫລອນີ້ນະ? ຄັນນາ ຄັນນາປຽກ. ເວລາປະມານ 6 ໂມງ ຢູ່ທົ່ງນາໃຕ້. ໄປຫາຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ບໍ່ ຫາເປັດສັ່ງ ໄປໜຶ້ງກິນ. ຄືວ່າສັ່ງຊີ້ນໝູ ຄືວ່າໄປຫາຜັກຕົບຊະ. ຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໄປໃສ ເຂົາໃສ່ເບັດໄວ້ໃນໃສ? ເບິ່ງຜັກຕົບນະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ບໍ່ຖືກອັນນີ້ ໃສ່ເບິ່ງ. ແມ່ນເອົາສະບອກກັນແລ້ວວ່າລົງເອົາໂລດ. ອໍ ນີ້ຜັກຕົບ ລົງໄປໃນຢ້ານປິງຈັບບໍ່? ນີ້ເຄີຍກິນບໍ່ຜັກຕົບ? ຄັນນີ້ບໍ່ເຂົາໃສ່ນະ?
เลาะไปนี่ เลาะไปนี่ ถืกเลยเหรอวะนี่ กู บ่ถืก บ่ถืก คันนี้กะ บ่ได้ปลาค่อใหญ่บ่จักโต ไปต้มกินก็ได้นะ โอ้ คันนี้ก็บ่ถืก หล่อนซื่อๆ โอ้ หล่อนเบิดแล้วแม่เอ้ย คันใดก็บ่ถืก บ่ถืก ป๊าด ค่ำแล้วมื้อนี้ อันนี้ก็เซเว่ อันนี้ก็ โอ้ ได้ยินเสียงปลาดิ้นนะครับ วู้ วู้ <laughs> ตาหน่าย ผู้บ่าวผู้สาวฮ้องใส่กัน บ่ถืกแม่ มันหล่อนไปแล้ว บ่ถืก มันหล่อนไปแล้ว เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปลาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้เปลี่ยนถ่ายขี้กระเดือนนั่นนะ มันเลยบ่ได้ มันหล่อนไปแล้ว แต่มันบ่มีเหยื่อแล้วหั้นนะ มีแต่เบ็ดซื่อๆ มันสิพ้อเพียงอันนี้ เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้ บ่ถืก บ่ถืก ข้าวเพิ่นงามเลย นาทุ่งนาใต้ มีไผบ่จักทุ่งนาใต้ แม่นเบิดได้ทีบอันนี้ เฮ็ดนาแซงก็ได้ อันนี้เฮ็ดนาปีก็ได้ ข้าวนี่งาม เพราะน้ำบ่เคยบกเนาะ น้ำออกบ่อ แต่ผู้ ดอนนั่น ดอนกันกุไฮ น้ำไหลตลอดปีตลอดชาติ บ้านหัวคำ บ้านหัวคำดินดำน้ำสุ่มแล้วอันนี้ ตั้งหม้อไว้ ปลาเต้นขึ้นเอง น้ำก็ อันนี้ก็น้ำขี้หมู น้ำขี้หมูขี้งัวไหลมาแต่บ้านนี่ ข้าวมันก็เลยงามเนาะ ทางนี้เพิ่นสิใส่ข้าวดอนี่ ข้าวดอมันออกไปแล้ว ทางลุ่มเพิ่นสิเป็นข้าวงาน เพราะว่าเผื่อน้ำเผื่อหยังแน่เนาะ ทางโน้นนี่สิเป็นข้าวดอ ทางโน้น ข้าวดอก็งามนะ ข้าวดอก็ดี ไฮ่บ่ได้เป็น 10 สอบพุ้น สูงเด้อทุกคน เบิ่งดูฮะ เบิ่งสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ โอ้ ยืนอยู่คันได้เนี่ย ยังเพียงแบบ เพียงขี้แห่ได้ ใช่แม่นลงไปยืนนี่ ผู้ดีสิเพียงพี้เลยนะ มันคือความงามของมันน่ะนะ ว่าแล้วก็ ฮะ ผู้สาว <laughs> ผู้สาวเขาอยู่ผู้ อยู่ฝั่งนะผู้ คลิปนี้ก็สิจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนำเด้อ
พอจบไว้
สบายดี สบายดี พอจบไวเขาอะ